ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณ ธรรมสภานะครับ ก็บริเวณตรงนี้ก็คือ ธรรมสภา นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับอยู่บริเวณ เยื้องๆกับด้านหน้า พระคันธ พระมูลคันธกุฎี นะครับ ของพระพุทธองค์ นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ พระมูลคันธกุฎีของพุทธองค์นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ธรรมสภาครับ ก็คือ ธรรมสภานั้น ในสมัย พุทธกาลนะครับ ธรรมสภาเนี่ย จะใช้สำหรับเป็นที่ พระพุทธองค์ทรงเสด็จประทับ แสดง พระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสัตว์นะครับ ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่ง ที่ณพระแท่นนี้นะครับ พระสูตรต่างๆนะครับ พระสูตรต่างๆมากกว่า800พระสูตรนะครับ800กว่าพระสูตรถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถือกำเนิดขึ้นที่ตรงนี้ครับ ธรรมสภาเป็นที่พุทธบริษัททั้ง4นะครับ มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ มาแสดง มาฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ณบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ บริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆของเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าเป็นช่องบล็อกๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นที่นั่งของพระเถระเจ้าทั้งหลายนะครับ พระสาวกนะครับ ก็จะมีรอบๆนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นช่องๆไปอย่างนี้นะครับ เป็นที่นั่งนะครับ ของพระ สาวกเจ้า ของพระเถระเจ้านะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ส่วนที่เห็นเป็น สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้นะครับ เมื่อกี้ผมได้เข้าไปกราบไหว้บูชาสักการะแล้ว ก็คือ พระแท่นที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จประทับนั่ง แล้วก็แสดงพระสูตรต่างๆนะครับ ที่วัดพระเชตวันพระสูตรต่างๆเกิดขึ้น800กว่าพระสูตรนะครับ เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านจำเรื่องราวหนึ่งได้นะครับ ก็ เรื่องนางปฏาจารานะครับ ผมลองนึกภาพนะครับว่า นางปฏาจารานั้นนะครับ ก็ เดินแก้ผ้าครับผ่านพุทธบริษัททั้งสี่แล้วก็ที่ ประชุมสงฆ์ที่รอฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์นางผ่าเข้ามาเดินผ่าเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็พระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกให้นางได้สติ แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาโปรดนะครับ นะแล้วก็ทรงแสดงพระธรรมพูดถึงเรื่องของ ความตาย นะครับว่า ความพลัดพรากหรือความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี่นะ น้ำทะเลว่าเยอะนะยังน้อยกว่าน้ำตาของสัตว์โลกทั้งหลายที่หลั่งไหลออกมาจากความเศร้าโศกเสียใจจากความทุกข์ ก็ ทำให้นางได้สติขึ้นมานะครับก็นางเดินเข้ามาตรงนี้นะครับผมลองนึกภาพแล้ว สถานที่บริเวณนี้นะครับก็เมื่อก่อนก็ คือตรงเนี้ยเขาขุดนะครับเมื่อก่อนก็คงจะเป็นพื้นที่สม่ำเสมอกันไปหน่อยแล้วก็เป็นอาณาบริเวณกว้างนะครับตรงโน้นก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะครับต้นอานันทโพนะครับ พูดถึงนางปฏาจาราเนี่ยก็ขอเล่าประวัตินิดนึงก็ เผื่อท่านใดไม่ทราบนางปฏาจาราเนี่ย นางก็เป็น ธิดาของเศรษฐีนะครับในเมืองสาวัตถี แล้วนางก็ ไปหลงรักกับนะคนรับใช้หนุ่มนะแล้วก็หนีไปด้วยกันโดยที่ สามีที่บิดามารดาจะหาให้เนี่ยนางก็ไม่สนใจละนางก็หนีไปกับผู้ชายนะห่อผ้าหนีตามผู้ชายถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน ก็ไปอยู่กินนะจนมีลูกหนึ่งคนแล้วต่อมาก็มีตั้งครรภ์อีกหนึ่งคนนางก็ เคยสบายแต่ไปลำบากก็นึกถึงพ่อแม่ขึ้นมาแล้วก็ ขอร้องสามีว่าพากลับไปเยี่ยมบิดามารดาหน่อยเพราะว่า ขึ้นชื่อว่าบิดามารดาแล้วก็ความที่จะตัดเยื่อใยกับลูกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก คือตอนที่นางคิดได้นางก็มีบุตรแล้วนะครับมีบุตรหนึ่งคนแล้วก็กำลังตั้งครรภ์แก่อีกหนึ่งคนนะครับ คือความรู้สึก ของคนที่เป็นแม่นะครับผมก็เดาว่า ก็คงจะเข้าใจคนที่เป็นแม่ด้วยกันแล้วว่า ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนกับ <coughs> ภิกษุที่ สมัยที่เป็นผู้ชายนะครับก็เคยมีจิตปฏิพัทธ์กับพระสังกัจจายพอมีจิตปฏิพัทธ์พระสังกัจจายเนี่ยก็ทำให้ตัวเองเนี่ย คือแกคงคิดไม่ดีนะครับก็เลยทำให้กลับกลายเป็นอีกเพศหนึ่งนะครับกลับกลายเป็นอีกเพศหนึ่งแล้วก็ ไปมีสามีไปมีลูกอะไรเงี้ยครับก็ พอไปมีสามีไปมีลูกก็ได้คลอดลูกนะครับก็แต่สุดท้ายแล้วเวลาที่ ได้กลับคืนมาใน เพศชายตามปกติ พอกลับมาสู่เป็นเพศชายปกตินะครับก็เพื่อนสาธมิกก็ไปถามท่านว่านี่ท่าน ระหว่างที่เป็นพ่อกับเป็นแม่ ท่านรัก มีความผูกพันกับลูกเนี่ยในขณะเป็นพ่อหรือเป็นแม่เนี่ยอย่างไหนมากกว่ากัน ท่านตอบเลยครับ ภิกษุรูปนั้นตอบเลยนะว่า ตอนเป็นแม่เนี่ยท่านรู้สึกว่ารักและผูกพันกับลูกมาก อันนี้เล่าให้ฟังนี่ไม่ได้บอกว่าพ่อไม่อะไรนะครับ <laughs> บิดาก็สำคัญพระคุณทั้งบิดามารดาก็สำคัญมากนะครับ ก็ นางปฏาจารานะครับ ก็ พอรบเร้าสามี สามีก็เลยพากลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ พอเดินทางมาถึงใกล้ฝั่งแม่น้ำอจิรวดีสายเก่าตรงโน้นนะครับ ก็ บังเอิญว่าเกิดพายุฝนตกหนักนะครับ ทั้งคืนนะครับ นางก็ต้องการที่พักที่มุงบังหลบฝน ก็เลยให้สามีเนี่ยไป หาที่ทำที่เพิงพักให้หน่อย ฮะแต่ว่าสามีก็ ไปหา จะหักกิ่งไม้อะไรแถวจอมปลวกก็เลยโดนอสรพิษกัดตายนะครับ แต่นางก็ไม่รู้หรอก ตอนนี้นางครรภ์แก่ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องนะ นางก็เลยคลอดบุตรเองเลยนะครับ พอคลอดบุตรเองเลยนะครับ ก็ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับ ไม่มีที่มุงที่บังครับ โดยนางคลอดบุตรแบบทุกข์ทรมานเหลือเกินนะ ต้องตัดสายสะดือเองอะไรเอง ทั้งตัวเองก็เสียเลือดมากนะครับ คนที่เป็นแม่นะครับ ก็ นางก็โก่งตัวขึ้นนะครับ ใช้สองมือสองข้างยันพื้นไว้กับเข่านะครับ แล้วให้ลูกสองคนไปหลบอยู่ ตัวเองก็เป็นหลังคา กันฝนลมให้กับลูกนะครับ ทั้งสองคน เนี่ยครับ ความเป็นแม่ก็ยิ่งใหญ่มากนี่ครับ ปิตุฆาตมาตุฆาตนี่ ท่านให้พูดถึงว่า ท่านก็นับมาตุฆาตมาก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้เล่าให้ฟังนะครับเป็นเกร็ดนิดนึงก็ ครับหลังจากนั้นก็ พอตอนเช้ามานางเห็นสามีตายเห็นศพละตอนนี้รู้แล้ว ก็ นางก็เสียใจมากนะก็พาบุตร ข้ามฝั่งจากข้ามฝั่งแม่น้ำอจิรวดีมาที่ บ้านเกิดของตัวเองคือบ้านเศรษฐีในเมืองสาวัตถีนั่นเอง ตรงธรรมสภานี่ครับ ก็ พระแท่นที่ ประทับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ความสูงก็ระดับ ความสูงน่าจะประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็ ตรงจุดนี้คือจุดที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จประทับ นั่งแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาณสถานที่แห่งนี้ นางปฏาจารานะครับ พอจะข้ามฝั่งนะครับ นางก็เนื่องจากน้ำแม่น้ำอจิรวดีก็ตอนที่นางวัดระดับดูก็ลึกประมาณหน้าอกนางนะครับ นางก็คิดว่ากำลังตัวเองเนี่ยน้อยนะครับ จะพาลูกไปนะครับ ก็คงจะ พาไป สองคนทีเดียวไม่ไหวนะครับ ก็เลยให้ลูกคนโตนี่รออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ลูกคนโตรออีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาลูกคนเล็กเนี่ย ข้ามแม่น้ำอจิรวดีมาไว้ฝั่งที่จะเข้าไปสู่เมืองสาวัตถีนี่นะครับ แล้วก็ ข้ามน้ำกลับมาเพื่อที่จะมารับบุตรคนโตแต่ทีเนี้ยเหยี่ยวครับมันมาโฉบเอา บุตรคนเล็กอ่ะนะมันคิดว่าเป็น ลูกหมูลูกหมาหรืออะไรไม่รู้มันก็โฉบเฉี่ยวเอาไปนะนางก็ยกมือร้องว่า เฮ้ยทบะท่าแถวนะก็ชิวชิวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสู้สู้อะไรเนี่ยอินเดียเขา นะก็ เหยี่ยวก็ไม่ฟังแหละครับมันก็คาบ นี่เป็นบริเวณด้านหลัง พระแท่นที่ธรรมสภานะครับ ก็เหยี่ยวก็ไม่ฟังครับ ลูกคนโตที่อยู่ ฝั่งตรงข้ามนะครับที่รอให้แม่ไปรับเข้าใจผิดครับคิดว่า แม่มาเรียก ให้ข้ามมาหาด้วยความไร้เดียงสา เขาก็ลงน้ำ เดินลงน้ำแม่น้ำอจิรวดีแล้วเด็ก ตัวยังเล็กอยู่ครับไม่อาจทนกระแสน้ำได้ในที่สุดก็ถูกแม่น้ำพัดจมหายไป สรุปคือลูกคนหนึ่งก็ จมน้ำตายอีกลูกคนหนึ่งก็เป็นเหยื่อของเหยี่ยวไปนะครับก็ เจอเข้าอย่างนี้หัวอกคนเป็นแม่ก็ ไม่มีที่จะ ให้อยู่แล้วครับก็ แต่ผมว่านางนี่เก่งนะครับ นางนี่ยังครองสติได้ที่จะหาทางกลับไปสู่บ้านของตนเองสมสารกลับมาที่เมืองสาวัตถีนะครับก็ไปเจอ ว่า คนเดินทางมา ก็ถามไถ่กันแหละครับว่าจะไปไหนมาไหนอะไร คนนั้นก็บอกว่า นางก็บอกว่าจะกลับบ้านไปหาบิดามารดานะครับก็ถามไถ่ว่าเป็นใครยังไงก็บอกว่าโน่น เมื่อคืนน่ะเกิดพายุแล้วก็บ้านถล่มนะแล้วก็ เกิดไฟไหม้หรือเปล่านี่แหละก็บางที่ก็บอกไฟไหม้นะแต่ก็ในพระอรรถกถาก็บอกว่า บ้านถล่มแต่บางทีถล่มไฟไหม้ด้วยก็มีนะครับแต่ช่างเหอะไม่ใช่สาระสำคัญหรอกท่านอย่าไปใส่ใจเยอะกับไอ้เรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า พ่อแม่เสียชีวิตนะครับเขาก็เผาอยู่ที่เชิงตะกอน ครับพอนางทราบว่า พ่อกับแม่เสียชีวิต ในคืนเดียวกับที่สามีก็โดนงูกัดตาย นะแล้วก็รุ่งเช้าลูกก็ตายนะครับ หลังจากสามีตายลูกตายแล้วนางเผชิญกับ ความทุกข์อย่างมหาศาล เพราะว่านางเก่งที่ควบคุมสติได้นะ แต่มาเจอว่าพ่อแม่หรือ พี่หรืออะไรก็ตามก็ตายกันทั้งบ้านอย่างนี้ก็ไม่อาจทนทานได้ละครับถ้าทนทานได้นี่ก็คงเป็นเรื่องผิดปกติวิสัยละ นะถ้ามีความผูกพันความรักความผูกพันกันมากความทุกข์ก็ย่อมมากนางก็จิตวิปลาสเสียสติไปเลยตอนนั้นนะครับ ก็กลายเป็นบ้าเป็นบอแล้วครับก็ เสื้อผ้าก็ อาภรณ์ต่างๆก็ไม่ได้มีความสำคัญกับตัวนางแล้วนะครับ นางก็เดินไปอย่างไร้จุดหมายนะครับ เป็นบ้าเป็นบอไปนะครับ ก็ ไปที่ไหนชาวบ้านเขาก็คงจะเห็น มาโป๊ะไปเปลือยอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นคล้ายๆกับ กาลกินีแหละครับก็คงจะเขาก็คงจะไม่ปรารถนาให้เข้าบ้านหรอก ก็ พยายามที่จะขับไล่นาง นะเอาน้ำสาดมั่งเอาหินปามั่งนะแล้วก็ บอกว่าโน่นน่ะถ้าเกิดว่า อย่ามาแถวนี้โน่นไปหาพระพุทธองค์โน่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ชี้มือมาที่วัดเชตวันเลยครับ ธรรมดาว่าคนบ้านะครับบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไรเห็นชี้นิ้วมาอย่างเงี้ยนางก็เดินตรงเลยครับ ไม่มีเลี้ยวซ้ายไม่มีเลี้ยวขวา นะครับเจอห้วยข้ามห้วยเจอป่าฝ่าป่านะครับเจอรั้วปีนรั้วล่ะผมว่านะ คือนางก็ตรงดิ่งมาเลยขณะนั้น พระพุทธองค์นะครับกำลังประทับนั่งบนนี้ครับ ท่ามกลางธรรมสภาพุทธบริษัทแวดล้อมนะครับ พระสงฆ์ สาวกนั่งอยู่นะครับพระเถระเจ้านั่งอยู่ นางก็ มากันโป๊ะไปเปื่อยเลยแหละครับพาวงเข้ามานะครับเป็นที่แตกตื่นฮือฮาของพุทธบริษัทสี่นะครับพอมาถึงเนี่ยครับเข้ามาถึงธรรมสภาเนี่ย ภิกษุทั้งหลายหรือคนทั้งหลายก็ห้ามว่าอย่าหยุดอย่าเข้ามาแต่พุทธองค์นะครับทรงเป็นพระสัพพัญญูทรงมีพระมหากรุณานี้ ไพศาลสุดจะประมาณไม่ได้เลยในพระพุทธองค์พระองค์ทรงเล็งเห็นแล้วว่า หญิงคนนี้ที่แก้ผ้าเข้ามาเนี่ยนอกจากเราตถาคตเสียเว้นจากเราตถาคตเสียแล้วใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้นางได้นะถ้าไม่ใช่เราตถาคตก็เลยโปรดรับสั่งว่าอย่าห้ามนางเลยให้นางเข้ามาเถิด พอนางเดินเข้ามานี่ครับมาถึงตรงนี้ปุ๊บ พุทธองค์ก็ ตรัสเรียกนางนะครับว่าปฏาจารา นั่งลงเถิด นั่งลงก่อนเถิดน้องหญิง นะ ก็บางคัมภีร์ก็ว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่า บางคัมภีร์ก็บอกว่า พุทธองค์ก็ บอกว่าเธอจงได้สติเถิดนะครับก็แล้วแต่ครับบางทีก็รวมกันทั้งสองแบบแต่เน้นคนละแบบ ก็คือว่ากันว่านางเดินเข้ามาพุทธองค์เนี่ยเอาเป็นว่าทรงตรัสด้วยพระสุรเสียงที่นุ่มนวลแล้วก็ อบอุ่นนะนางไปที่ไหนโดนแต่คนไล่พอมาเจออย่างนี้เข้าไปนางก็ อุ่นใจนะครับตอนนี้ผมให้ดูนะคณะศรัทธาจาก ทาง น่าจะเป็นพม่าครับเมียนมาน่าจะเป็นเมียนมานะครับมากันเอาโอเคมาต่อ พุทธองค์ก็ ทรงรับสั่งด้วยพระสุรเสียงนุ่มนวลแล้วก็ จนนางรู้สึก ใจชื้นขึ้นมาดีใจขึ้นมาหน่อยแล้วก็คงจะ ด้วยพุทธานุภาพแล้วก็บารมีของนางด้วยนะซึ่งนางสั่งสมมาตั้งแต่พุทธเจ้าองค์ก่อนแล้วนะครับ ที่จะขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้เลิศในการทรงวินัยนะ ก็ พุทธองค์ก็ ตรัสรับสั่งว่า น้องหญิงขอเธอจงกลับคืนได้สติเถิดนะ พุทธวาจานะครับยิ่งใหญ่ไพศาลแล้วก็ พุทธองค์คือ ทรงเป็นที่พึ่งทรงเป็นที่พึ่งของพวกเราจริงๆเนี่ยก็ไม่ว่าจะสมัยพุทธกาลหรือสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็ ผมก็นึกภาพว่า พุทธเมตตาทรงมีพระมหากรุณา มีพระเมตตา ยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆเอาเถอะก็มาต่อนางปฏาจาราต่อ นางก็ นั่งลงแล้วก็พุทธองค์ก็ทรงตรัสพูดถึงเรื่องที่ ในโลกนี้มหาสมุทรทั้งสี่แม่น้ำในมหาสมุทรว่าเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับน้ำตาของสัตว์โลกที่ไหล เนื่องจากความพลัดพรากความทุกข์ความเสียอกเสียใจเธอจะประมาทอยู่ทำไม นะนางปฏาจาราก็เลยทูลขอบรรพชาเพราะหลังจากนั้นนางปฏาจาราก็ได้บรรลุธรรม อาการบรรลุธรรมของนางคือนางเทน้ำระหว่างที่นางเทน้ำอยู่เนี่ย ครั้งแรก ไหลหน่อยนึงแล้วขาดช่วงครั้งที่สองไหลไปครึ่งนึง แล้วขาดช่วงลองนึกภาพละ ครั้งที่สามน้ำไหลลงยาวละแล้วขาดช่วง นางมาระลึกได้ว่า คนเราเกิดมาแล้วตายเมื่ออายุยังน้อยก็มี ตายเมื่ออายุปานกลางก็มี ตายเมื่ออายุเยอะแล้วก็มี นี่คือการตายของคนสามจำพวก สังขารนี้มันเป็นอย่างนี้ พุทธองค์เลยแสดง อานุภาพฉับพลันแผ่พระฉับพลันมรังสีแล้วไปปรากฏ ต่อหน้า พระปฏาจาราเถรีว่า ปฏาจารา สิ่งที่เธอคิดนะถูกต้องแล้ว คือตถาคตกล่าวว่า ผู้ที่เกิดมานะ เป็นร้อยปีก็ช่างนะ ยังสู้คนที่เกิดมาแม้แค่เพียงวันเดียวแต่ คิดได้ว่า รูปขันธ์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยง มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่เที่ยง เบญจขันธ์ปัญจขันธ์มัน ไม่เที่ยง นะเพราะฉะนั้น ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวเนี่ยก็ดีกว่าผู้เกิดเป็นร้อยปีที่ไม่เห็นภัยในความไม่เที่ยงพวกนี้ ในปัญจขันธ์เหล่านี้ จะเรียกย่อๆว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมก็ถูก ก็น่าชมกว่าพวกที่อยู่เป็นร้อยปี นี่ครับเรื่องราวของนางปฏาจาราแต่ผมก็เอามาเล่าตรง ธรรมสภาแห่งนี้ เป็นตัวอย่างหนึ่งของพระสูตรที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ สาวัตถีเมืองคนดีและคนบาปเมืองเกิดขึ้นของ พระสูตรต่างๆ800กว่าพระสูตรเรื่องราวต่างๆเกิดที่นี่ขึ้นที่นี่มากมาย นางยักขินีถวายข้าวสลากภัต นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลถวาย ผ้าพระกฐินครั้งแรก องคุลิมานจอมโจรพ่ายแพ้ต่อ พุทธานุภาพธรรมานุภาพ นางจิญจมาณวิกา ก็พ่ายแพ้ ตัวเองต่อสิ่งที่ตัวเองทำแพ้ภัยตัวเอง นะก็ไม่สามารถที่จะใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้าได้ พวกเดียรถีไม่มีที่ยืนสำหรับสาวัตถี พวกเดียรถีที่จองล้างจองผลาญพระพุทธองค์ นะครับพระเทวทัตโดนสูบที่นี่แต่สุดท้ายก็จะได้เป็นพระปัจเจก นันทมานพโดนสูบ สถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวต่างๆนานามากมายเป็นเมืองหลวงของพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล ไม่ว่าเมืองนี้ ถึงแม้ว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองนอกสังเวชนียสถาน4ตำบล แต่เมืองนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าสังเวชนียสถาน เป็นที่ตั้งแห่งเมืองที่เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่พระธรรม ที่จะประกาศพระพุทธศาสนาความยิ่งใหญ่ของเมืองสาวัตถีนั้น นับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ได้มองเห็นความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ เวลาเรามาเราก็มาปลงสังเวชด้วยแล้วก็มาเพื่อที่จะดูว่า สิ่งต่างๆยิ่งเราไปตามชนบทตามซอกแซกในหมู่บ้านเราจะรู้เลยว่าโอ้โหสมัย ก็ยังเหมือนกับสมัยพุทธกาลอยู่หลายส่วนถ้าเรานั่งรถตามถนนเนี่ยหน้าปากทางหรืออะไรเราอาจจะเห็นอะไรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราแบบซอกแซกซอกแซกไปนะ ผมว่าทุกอย่างยังคงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก นะครับ นี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของ วัดพระเชตวันนะครับ แล้วก็ธรรมสภาตรงนี้ เป็นเหมือนที่ก่อกำเนิดพระสูตรต่างๆมากมาย เวลาเห็นแท่นประทับของพุทธองค์แล้ว ไม่รู้ว่าจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า ก็คือรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา เรารู้สึกเหมือนพุทธองค์ทรง ยัง ประทับนั่งอยู่เพื่อที่จะ ให้พวกเราได้ ไม่ย่อท้อต่อ คืออุปสรรคต่างๆ คือใครตั้งความปรารถนาไว้ยังไงก็ขอให้ดำเนิน ไปเช่นนั้นให้ตลอดรอดฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นพุทธภูมิหรือสาวกภูมิก็ตาม ก็ ขอให้ทุกๆท่านสมความปรารถนาด้วย